สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตรงประเด็น สำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ก็กับผมจำนงค์ไชยมงคลวันนี้ เอามาพูดมาคุยกันหยิบยกประเด็น การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ นะต้องขออนุญาตเอาเรื่องนี้ออกมาพูด นะเพื่อ สื่อสารไปให้สังคมได้ช่วยกันรับรู้และตรวจสอบ
สำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่
นะ
ยี่สิบสาม
คือ กรณีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย นะได้มีการพูดกันอยู่มาพอสมควรว่าโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นมีอยู่จริง นะ โดยไม่ได้สนใจว่าซีกประชาธิปไตยนั้นเขาจะคิดกันอย่างไรหรือประชาชนเขาจะคิดกันอย่างไร แต่กลุ่มผู้ซึ่งรักษาไว้ซึ่งอำนาจ ต้องการยังคงรักษาอำนาจในซีกของการ ใช้อำนาจแบบเผด็จการไว้อยู่ นะ แม้ จะได้คะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎรน้อย นะเป็นเสียงส่วนน้อย แต่ ก็ยังอยากจะจัดตั้งรัฐบาล แนวความคิดนี้นะครับเป็นแนวความคิดที่มีการพูดคุยกัน แล้วก็มีทั้งความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้ นะที่มีการพูดคุยกัน บางคนก็บอกว่าจะเป็นไปได้หรือ ที่กลุ่มบุคคลเหล่านี้จะคิดแบบนี้ ไม่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองเลยหรือ อ่าเพราะการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นหมายถึงว่าการขับเคลื่อนประเทศมีปัญหาแน่นอนเพราะเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร การยอมรับจากต่างชาติ การ ยอมรับจากคนไทย จะไม่ได้รับการยอมรับเศรษฐกิจจะแย่เศรษฐกิจจะพัง อันนี้คือสิ่งที่ วิเคราะห์มาส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ออกมาเช่นเดียวกันว่าการยึดอำนาจบุคคลเหล่านี้ยังสามารถยึดอำนาจได้ นะและหลังการยึดอำนาจขนาดพรรคที่ประกาศตัวว่าเป็นประชาธิปไตยยังไปรวมกับกลุ่มสืบทอดอำนาจได้ แล้วนับประสาอะไรที่จะไปยอมรับประชาธิปไตย กลุ่มวิเคราะห์กลุ่มนี้ก็เลยออกมาพูดในลักษณะว่า มีความเป็นไปได้สูง ที่ เสียงข้างน้อยจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับเสียงข้างมากซึ่งเป็นซีกประชาธิปไตยเหตุผลเพราะอะไร เพราะวันนี้เสียงข้างน้อยมีคะแนนเสียงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง บวกกับสวเข้าไปอีกสองร้อยห้าสิบ เสียงมันเกิน กับการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี และก็เกิดแน่นอนและชนะขาดแน่นอน เพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงถ้ารวมสวอีก นะครับ ไม่กี่คน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดสวไม่ต้องมาให้ครบสองร้อยห้าสิบสวมาแค่ สองร้อยก็ชนะ การเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว อันนี้คือที่ผ่านมานั้น นะครับในมุมมองของการเมืองมองอย่างนั้นจริงๆส่วนในซีกประชาธิปไตยโดยหลักเราก็มองในมุมดีๆ นั่นก็หมายความว่า ในเมื่อเราบอกว่าเป็นประชาธิปไตย ทิศทางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นต้องมาในซีกของประชาธิปไตย เป็นไปไม่ได้นะครับที่เสียงข้างน้อยจะ เขาเรียกว่าอะไรคิดสั้นหรือคิดเพื่อ ส่วนตัว นะโดยแย่งการจัดตั้งรัฐบาล นะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เรื่องประธานสภาที่มีข้อถกเถียง ระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยนั้นความจริงเป็นเรื่องเล็กๆท่านผู้ชมครับ อันนี้ต้องถนอม นะแฟนคลับทั้งสองฝ่ายไว้อันนี้พูดด้วยใจจริง สุดท้ายไม่มีอะไรหรอกครับนะการเมืองเนี่ยของแต่ละพรรคก็ว่ากันไป นะสุดท้าย พรรคประชาธิปไตยใจมันแน่วแน่ใจมันเดียวกันก็คือประชาชนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล นะบรรดาแฟนคลับที่เราเชียร์กันทุกพรรคก็มีเสียงเชียร์ นะครับทุกพรรคก็มีเสียงเชียร์ เหตุเหล่านี้ไม่ใช่เหตุปัจจัยหรอกครับไม่ต้องห่วงผมผมถึงบอกว่า ในเรื่องการตั้งประธานสภานั้นมันจะออกมาในรูปแบบไหนมันไม่ใช่ ไม่ใช่สำคัญหรอกแต่อยู่ในซีกประชาธิปไตยอย่างแน่นอน ทางซีกพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็มีทั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค นะคุณสุทินคลังแสงอดีตประธานวิปฝ่ายค้าน คุณจาตุรนต์ฉายแสงก็ออกมาพูดในแนวหรือทิศทางเดียวกันด้วยซ้ำไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องหารือไอ้ที่พูดกันเป็นเรื่องภายในพรรค และสุดท้ายเรื่องนี้จะต้องยุติก่อนที่จะ มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ยุติแน่นอนแล้วผมก็เชื่อว่ายุติแน่นอนครับเรื่องนี้จะไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาแฟนคลับพูดด้วยใจจริงโดยแท้ของผมเนี่ยอย่าเพิ่งไปอะไรเรามาช่วยกันคิดเรื่องนี้ดีกว่า เนื่องจากเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้นะมีคนส่งภาพมาให้ผม นะที่ผมกล้าเอาคำนี้มาพูดเนี่ยนะครับ มีคนส่งภาพมาให้ผมครับ ว่ามีการเริ่มเคลื่อนไหว ในการชุมนุม นะนั่งกินข้าวร้านอาหารแห่งหนึ่งก็แล้วกันที่แห่งหนึ่งก็แล้วกันอย่าร้านอาหารเลยเพราะมันเป็นภาพผมก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นร้านอาหารหรือเป็นอะไรแต่มีการ ดื่มกินกัน นะประมาณสักยี่สิบกว่าคน นำโดย คนชื่อต่อเต่าวอแหวนแล้วก็ชอช้าง โดยพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ในซีกพรรค สืบทอดอำนาจ มีการพูดคุยมีการประชุมกัน พูดคุยกัน เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่งกับพรรคก้าวไกล ผมจะบอกให้ นะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เท็จจริงยังไงไม่รู้แต่มีคนส่งรูปมาให้ผมล่ะ และผมก็เชื่อว่า วันนี้ในซีกเสียงข้างน้อยไม่ได้ยิ่งหย่อน ไม่ได้ยิ่งหย่อนในการที่จะหาวิธีการจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย หรือแข่งกับซีกประชาธิปไตยครับ นะ เขายังไม่ลดละหรอกครับอำนาจเนี่ยเขาจะไม่ปล่อย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกโอ้ยผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งจริงหรือเปล่าผมถามแค่นี้แหละลึกๆจริงหรือเปล่า หลายครั้งบอกว่าไม่แต่ก็ใช่แต่บางครั้งบอกก็ใช่แต่ก็ไม่อะที่ผ่านมาทั้งหมด มีการพูดคุยกันมีการประชุมพูดคุยกัน สมัยนี้ท่านผู้ชมอะความลับมันไม่มีในโลก มันมีคนชอบและไม่ชอบ ในห้องมันก็จะมีทั้งเด็กโสบเด็กเสิร์ฟบ้างอะไรต่อไม่อะไรล่ะมันย่อมมีเป็นเรื่องธรรมดาครับ คนที่รักประชาธิปไตยวันนี้มันมีมากกว่าพวกเผด็จการ คะแนนเสียงที่มันออกมาทั้งหมดมันจึงออกมาที่สามร้อยสิบสองเสียง พวกสืบทอดอำนาจพรรคการเมืองที่นิยมชมชอบชื่นชมการสืบทอดอำนาจจึงได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง ซีกประชาธิปไตยสามร้อยสิบสองเสียง เพราะฉะนั้น ถ้ากระจายกันอยู่ในสังคมณเวลานี้คนในซีกประชาธิปไตยมีมากหลายเท่าครับ ใช่ไหมก็สองเท่าละเอาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกับสามร้อยสิบสองอ่าเกือบเกือบสองเท่า ที่มันยืนอยู่ผืนแผ่นดินนี้ เพราะฉะนั้นความลับแต่ละความลับไม่มี ความลับไม่มีในโลก วันนี้ออกมาพูดไม่ใช่เราทำครับ ผมอยากจะฝากไปยังคนที่กำลังคิดจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่งกับพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย คนที่คิดอยู่ที่มีการประชุมกันอย่างเมื่อวานเนี้ยอ้าว ที่มีการประชุมกันเนี่ย ผมว่าเลิกคิดเถอะครับ นะนำโดยต่อเต่าวอแหวนชอช้างอะไรกันที่เขาเขียนมาเนี่ยนะความจริงมีชื่อจริงหมดแล้วครับแต่ว่า อย่าไปพูดถึงเขาเขาระบุด้วยพรรคการเมืองไหนเป็นพรรคที่เป็นตัวตั้งตัวตีด้วยครับ ในการที่จะคิดในลักษณะของการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่ง มีมีรายละเอียดมีตัวบุคคล ที่พูดมาไม่ใช่อะไรนะครับ ขอร้องกันเถอะฝากเตือนไว้หน่อยเถอะพี่น้องประชาชนช่วย บอกกันไปหน่อยเถอะครับถ้าใครรู้จักหรือใครรู้ว่าไปร่วมงานหรือว่าร่วมงานกับใครหรือใครพอรู้บ้าง ช่วยห้ามกันหน่อยเถอะครับว่าอย่าเลย อย่าทำร้ายประเทศถึงขนาดนั้นเลยครับ เราอย่าทำร้ายประเทศชาติอย่าทำร้ายประชาชนถึงขนาดนั้นแหละครับ การยึดอำนาจสมัยปีห้าเจ็ดประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจครองอำนาจมาห้าปีโดยรัฐบาลคสช.คลอดกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบออกมาอันนี้ก็อุบาทพอสมควรแล้วครับ มันอุบาทพอสมควรแล้วมันขายหน้า ประเทศไทยไปมากพอสมควรแล้วเอาสวมาไว้เลือกนายก มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ องค์กรอิสระต่างๆตั้งโดยสมัยยุคคสช.อันนี้ไม่ได้ว่านี่คือความจริง แค่นี้มันก็ ไม่ใช่ขยับคำว่าแหมฮะ อับอับอะไรบางอย่างแล้วอ่ะ ไม่อยากใช้คำนี้แค่นั้นพอแล้วครับ หลังจากนั้น ครบห้าปีมีการเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ครั้นั้นคือพรรคพลังประชารัฐ จัดตั้งรัฐบาลด้วยเสียงข้างน้อยพรรคเพื่อไทยได้ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะอะไรเพราะมีสวมาเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี แค่นั้นก็บาดเจ็บพอสมควรแล้วครับสำหรับประเทศไทย แต่วันนี้ ประชาชนเขา เลือกพรรคประชาธิปไตยอย่างถล่มทลาย นะเลือกอย่างถล่มทลายครับ สามร้อยสิบสองเสียงถือว่าถล่มทลายแล้ว เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคือสองร้อยสิบ บังเอิญมันมีสวมานับด้วยเท่านั้นเอง นะครับการเลือกนายกรัฐมนตรีจึงเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาที่พูดคุยกันอยู่ทุกวันนี้ บรรดานักร้องนักอะไรต่อมีอะไรก็เกิดขึ้นโอ้ยนะครับจะเรียกว่าไม่รู้หาเรื่องมาร้องกันจนหมดอ่ะ นี่คืออุปสรรคของประชาธิปไตยอยู่ นะ คราวนั้นพอเลือกตั้ง ก็แย่งจัดตั้งรัฐบาลด้วยเสียงข้างน้อยพรรคที่เคยประกาศตนว่าเป็นประชาธิปไตยไม่เอาเผด็จการก็ไปกอดคอรวมกันแค่นี้ก็ มันก็แย่พอสมควรแล้วล่ะครับ แต่วันนี้พรรคในซีกประชาธิปไตยประชาชนเลือกเข้ามาถึงสามร้อยสิบสองเสียงในบรรดาสสเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรไปไม่ใช่น้อยนะครับ สองร้อยห้าสิบคือกึ่งหนึ่งอันนี้สามร้อยสิบสอง ถูกไหมฮะ มันเกินไปเยอะแล้ว แล้วก็ยังมีแนวคิดจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับเสียงข้างมากโดยอาศัยสว มาเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่รู้สิครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ว่า อย่าคิดร้ายกับประเทศถึงขนาดนั้นเลย อย่าคิดร้ายกับประเทศถึงขนาดนั้นเลย เอาให้ประชาธิปไตยเขาจัดตั้งรัฐบาลไปเถิด นะครับแล้ว ฝ่ายเสียงข้างน้อยก็ไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านให้มีคุณภาพ ทำการตรวจสอบอย่างเข้มแข็ง ฝ่ายค้านตรวจสอบยังไม่พอมีองค์กรอิสระซึ่งตั้งในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นในซีกการตรวจสอบเข้าไปอีก มีสวยืนอยู่เคียงข้างอีก ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น ประเทศชาติจะได้ประโยชน์กับการทุจริตคอร์รัปชันจะน้อยลงมากๆพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลไม่เป็นพรรคเพื่อไทย ก็ต้องแข่งขันกันทำหน้าที่เพื่อให้ประชาชนนั้นอยู่ดีมีสุข เพื่อให้ประเทศชาตินั้นมีหน้าตาที่ทัดเทียมระดับโลก พรรคประชาธิปไตยไม่ได้แปลว่าไม่แข่งขันนะครับ ท่านผู้ชมฮะเราต้องเข้าใจประเด็นนี้นะ พรรคในซีกประชาธิปไตยต้องแข่งขันกันครับไม่ใช่ว่าพรรคการเมืองพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเอ้าสองพรรคนี้มันต้องเหมือนกันหมดไม่จำเป็น แต่ให้มีอุดมการณ์เดียวกันคือประชาธิปไตย เป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน ไม่ได้แปลว่าพรรคประชาธิปไตยจะไม่แข่งขันกันนะครับ แต่แข่งขันกันในเรื่องการสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองให้กับประชาชนต้องแข่งครับไม่แข่งไม่ได้ ไม่แข่งก็รวมมาอยู่พรรคเดียวกัน การอยู่คนละพรรคต้องแข่ง ต้องแข่งขันการแสดงวิสัยทัศน์ ด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถ แต่ไม่ใช่ว่าไม่แข่งกันอันนี้ผิด หลักพรรคการเมืองต้องแข่งขันครับต่อให้อยู่ในซีกประชาธิปไตยแข่งขันแต่ไม่ใช่เรื่องขัดแย้ง ไม่ใช่เรื่องขัดแย้งไม่ใช่เรื่องแตกแยก แต่ต้องเป็นเรื่องการแข่งขัน อันนี้เราต้องเข้าใจในตรงประเด็น แข่งเพื่อบ้านเพื่อเมืองแข่งเพื่อความเจริญก้าวหน้าแข่งกัน นะแข่งกัน กำราบ เผด็จการ ยึดหลักประชาธิปไตยไม่ให้เผด็จการเกิดขึ้น อันนี้คือหน้าที่ของฝ่ายประชาธิปไตย ผมออกมาพูดในวันนี้นะครับอาจจะพูดไม่ยาวนักแต่หยิบยกประเด็นเนี่ยเพื่อมาบอกประชาชนและขอร้องครับ ขอร้องกลุ่มบุคคล ในซีก ฝ่ายค้าน ที่กำลังรวมตัวเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เอาจุดเริ่มต้นอย่างเมื่อวานที่มีการพูดคุยกันเนี่ย นะครับแม้ถ้ามันโชว์ภาพได้อยากจะโชว์แล้วล่ะไม่ได้ นะครับอันนี้ถือว่าเรายัง ไม่ได้อยู่ในเป็นประจักษ์พยานในห้องประชุมนั้น มีแต่คนส่งภาพมาให้ดูเราจะเอาไปเปิดเผยอันนี้ไม่ได้แต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้เขาเล่าให้ฟังครับ แล้วก็ส่งภาพมาพร้อมด้วย ระบุชื่อบุคคลไว้ด้วยว่าใครเป็นตัวตั้งตัวดีต่อเต่าวอแหวนชอช้างอะไรเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นต้องเอามาพูดกัน ที่พูดไม่ใช่อะไรนะครับ นะ อยากถามไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อยเท่านั้นเองว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าว่าผมไม่ยุ่งอะไรแล้ว เป็นไปได้ไหมที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะไม่ออกมายืนยันว่าโอ้ยเราจะไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับภาคประชาธิปไตย เป็นไปได้ไหมพรรคอะไรนะพลังประชารัฐหรือพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์ออกมาแถลงร่วมกันว่าเราจะไม่จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นไปได้ไหม เพื่ออะไร เพื่อยืนยันต่อกระแสต่างๆเหล่านี้ว่าเอาละเราจะไม่ทำเราจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้เต็มที่ ทำได้ไหม เออ ถ้าทำได้อย่างนี้การจัดตั้งรัฐบาลในซีกประชาธิปไตยมันจะได้เดินหน้ากันไปว่าเอาละจากนี้ไปอีกสี่ปีเราจะบริหารโดยประชาธิปไตยถ้าบริหารโดยประชาธิปไตยแล้วปรากฏว่ามันไม่บรรลุผลคราวหน้าไม่แน่นะครับในซีกพรรคร่วมกับประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลอีกก็ได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนเขาจะเป็นคนเลือก วันนี้ความคิดที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีที่มาซีกเสียงข้างน้อย ยังมีอยู่ ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวอะนะมีคนกระซิบมาบอกว่าเริ่มต้นแล้วเนี่ย ขอเลยครับขอร้องฮะ ขออย่าได้ทำเลย ขออย่าได้ทำเลย ผมไม่เชื่อว่าท่านคิดไม่ได้นะครับถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอะไรจะเสียหายนี่ ประชุมสภาสภาผู้แทนราษฎรข้างข้างประชาธิปไตยสามร้อยสิบสอง ข้างเผด็จการข้างสืบทอดอำนาจมีหนึ่งร้อยแปดสิบแปด สวมาช่วยในสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ ช่วยได้เฉพาะกฎหมายบางฉบับที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่าให้ประชุมร่วมรัฐสภา ช่วยได้แค่เลือกนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นช่วยอะไรไม่ได้งบประมาณก็ช่วยไม่ได้ แล้วการบริหารงานแบบไร้เสถียรภาพของรัฐบาลลากไปขอให้ได้มีแค่อำนาจขอให้ได้เป็นนายกขอให้ได้เป็นรัฐมนตรี ประชาชนจะอยู่ตรงไหนก็เรื่องของประชาชน สุดท้ายก็จะเกิดความวุ่นวายแล้วก็ปราบ มันก็จะมีเกมอยู่แค่นี้ ประชาชนก็จะลงถนนเรียกร้อง ฝ่ายรัฐบาลที่เคยปราบมาแล้วก็ปราบใช้กลไกทางกฎหมายปราบใช้ตำรวจทหารทำทั้งที่เขาไม่อยากทำก็ต้องใช้เขาทำ แล้วบ้านเมืองก็ไม่เดินหน้าไปไหน ถูกไหมฮะ บ้านเมืองก็เดินหน้าไปไม่เดินไม่เดินหน้าไปไหนอยู่กับที่ไม่ใช่อยู่กับที่ถอยหลังไปเรื่อยๆด้วย ซีกประชาธิปไตยก็สู้ไปประชาชนก็เลือกประชาธิปไตยไปเอา อย่างน้อยๆประเทศไทยล้าหลังมาอีกไม่น้อยกว่าหนึ่งปีจากนี้ไปถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่าสวอยู่ได้อีกหนึ่งปี หลังจากนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วสวก็เช่นเดียวกัน ผมว่าท่านอย่าให้ประชาชนตราหน้ามากกว่านี้เลยพูดตรงๆนี่แหละครับ นะสวไม่ทั้งหมดนะครับทั้งบางท่านกันแล้วกัน อย่าเหลือจะทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วแต่ อย่าให้ประชาชนตราหน้าท่านมากกว่านี้เลย ว่าท่านท่านทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงหรือไม่เนี่ยอย่าให้ประชาชนเขาคิดอย่างนั้นเลย ถ้าสวไม่ร่วมมือด้วย กับเสียงข้างน้อยจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ได้ครับ เพราะเสียงมันน้อยอยู่แล้ว แต่วันนี้ มีทั้งกลุ่มสืบทอดอำนาจทั้งทีม คิดเริ่มต้นในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ นะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เมื่อเช้าฟังคุณจาตุรนต์ฉายแสงออกรายการกรรมกรข่าวคุณสรยุทธ์ คุณสรยุทธ์ถามคุณจาตุรนต์ฉายแสงบอกว่าเป็นไปได้ไหมคุณจาตุรนต์ยังยืนยันไม่ได้นะครับ ว่ามันจะเกิดขึ้น และมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน อันนี้ในซีกการเมืองเขาก็วิเคราะห์กันอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ที่เห็นนี่ก็คือมันมีภาพออกมาแล้วอย่างเงี้ย นะครับ นะมันเสียดายตรงที่ว่าไม่อาจจะเปิดเผยกันได้ก็คอยดูกันต่อไป นะมีคนส่งข่าวมาอย่างนี้ผมก็เอามาบอกกล่าว นะเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ พอบอกกล่าวกันแบบนี้ นะฮะ อาจจะไม่ยืนยันแล้วเขาจะคุยเรื่องกันเพราะเราไม่ได้ฟังด้วยตนเองแต่มีคนเล่าให้ฟังครับ ว่าเขาคิดเรื่องอะไรกันอยู่ ก็คือคิดเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนี่แหละครับ นะ ก็เอามาบอกประชาชนว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ พวกเราจะเอาไง จะเอาไง แล้วคนที่คิดทำอยู่เลิกเถอะครับผมว่าอย่าคิด สงสารประเทศเถอะมันแย่แล้วมันทรมานนะพอสมควรละเก้าปีนี่ เขาต้องการเปลี่ยนผ่าน แล้วก็ยังคิดจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยคุณเอาอะไรมาคิด ใช่สมองหรือเปล่า <laughs> ผมนี่พูดแรงเลยดิ เอ้าท่านผู้ชมคิดยังไงลองแสดงความคิดเห็นกันมาครับ นะลองแสดงความคิดเห็นกันมา พี่น้องที่ติดตามผ่าน YouTube ผ่าน Facebook อะไรก็แล้วแต่ลองคิดมาอันนี้คือเอามาบอกสู่กันฟังเอาละครับวันนี้เอาสั้นๆง่ายๆว่าเขาเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว เมื่อวานนี้มีการประชุมกัน มีการพูดคุยกัน นะกินข้าวปลาอาหารจิบไวน์กันแก้วไวน์ยังเห็นอยู่เลย นะ ยืนแสดงความยินดีกัน <laughs> ล่วงหน้า เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป จริงอยู่ครับประชาธิปไตยมีสิทธิ์จะคิดได้นะ แต่ต้องคิดถึงประชาชนบ้าง คิดถึงหัวอกคิดถึงชาติบ้านเมืองบ้าง และคิดถึงความเป็นไปได้ว่าถ้าเราไปตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วประเทศมันจะเสียหายขนาดไหน อย่าไปคิดแต่จะเอาอำนาจ คนคิดแบบนี้คือคนเลวครับ ขออภัยนะครับ ถ้าคิดแบบนี้นะ เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าใครผมไม่รู้อะ มันไม่ใช่คิดดีคิดดีเขาไม่คิดกันอย่างนี้มัน อาศัยว่าสวสองร้อยห้าสิบคน พอจะจะ คุยกันได้ ก็เลยมีแนวคิดจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ไม่ได้เลิกนะครับเลิกคิด หยุด ต่อให้มีกระแสออกมาพูดว่าเขาอาจจะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้เขาเสนอเขาก็ชนะต่อให้มีความคิดหรือเป็นข่าวหรือเป็นจริงอย่างนี้แต่ท่านต้องหยุดหยุดเถอะ นะครับที่ผ่านมาผมก็พูดในประเด็นนี้เหมือนกันว่าโอกาสเขาจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย อันนั้นคือหมายความว่าผมวิเคราะห์ ผมวิเคราะห์ในเชิง ความเป็นไปได้ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะอะไร ขนาดยึดอำนาจเขายังยึดมาได้ ร่างรัฐธรรมนูญแบบพิกลพิการแบบรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็ยังทำมาได้เอาสวมาเลือกก็ทำได้เขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญให้อำนาจตัวเองตามมาตราสี่สิบสี่อะไรที่ทำแล้วไม่ผิดทำอยู่ก็ไม่ผิดต่อไปทำอะไรก็ผิดเขาก็ยังเขียนได้นั่นก็เลวร้ายพอสมควรแหละ เพราะในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเสียงนะเขาทำได้ที่ผ่านมาผมวิเคราะห์ แต่คราวนี้พอมีคนแอบส่งภาพมาให้ผมนี่ผมก็ต้องเอามาพูดแล้วครับแต่ผมไม่ได้เปิดเผยภาพผมไม่ได้บอกชื่อใครและก็ไม่ได้บอกว่าพรรคไหนครับ นะ แต่ก็อยากจะถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า เมื่อแพ้แล้วทำไมไม่แถลง ยอมรับความพ่ายแพ้ อยากจะถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยุ่งแล้วเมื่อเช้าดูข่าวอยู่ไม่ยุ่งแล้วไม่ผมไม่ยุ่งไม่ยุ่งจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า เอาถามท่านผู้ชมหน่อยก็ได้ ท่านเชื่อไหมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยุ่งแล้วเออตั้งคำถามกันหน่อยดีกว่า อ่ะผ่านไปยัง พี่น้องที่ติดตามรายการทาง YouTube ทาง Facebook เนี่ยท่านเชื่อไหมว่าประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าไม่ยุ่งแล้วเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าท่านเชื่อประยุทธ์กดหนึ่ง ถ้าไม่เชื่อประยุทธ์ท่านลองกดสองมาดูผมจะฟังความคิดเห็นประชาชนดู นะประยุทธ์บอกไม่ยุ่งแล้วเมื่อเช้าผมดูข่าวอยู่ผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวถามอะไรก็ไม่ยุ่งไม่ยุ่งนะเป็นเรื่องสปาเป็นเรื่องคือเขาไม่ยุ่งอ่ะไม่ยุ่งละจะกลับบ้านแล้วจะห่อผ้ากลับบ้านแล้ว นะเดี๋ยว TikTok ผมจะไปพูดต่อติดตามครับประยุทธ์กับค่ายทหารอันตรายครับ อ่ะใครอยากฟังเรื่องนี้เดี๋ยวไปดู TikTok ต่อ จำนงค์ไชยมงคลเนี่ยแหละประยุทธ์กับค่ายทหารอันตราย ไม่ปลอดภัยผมจะพูดใน รายการของ TikTok สั้นๆช่วงนี้ถามท่านผู้ชมก่อนว่าท่านเชื่อไหม ที่ประยุทธ์บอกว่า ไม่ยุ่งแล้ว ถ้าท่านเชื่อประยุทธ์ท่านก็กดหนึ่งถ้าท่านไม่เชื่อประยุทธ์ท่านก็กดสองมาพี่น้องที่ติดตามรายการเป็นการแสดงความคิดเห็นกัน ครับวันนี้ขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้สำหรับการพูดคุยในรายการช่วงตรงประเด็น ก็หยิบมาบอกกันครับ นะส่วนท่านผู้ชมจะคิดจะเชื่อ หรือไม่อย่างไรแล้วแต่ท่าน นะครับแล้วแต่ท่านบังเอิญมีคนส่งรูปมาให้ผม นะห้าหกรูป นะผมก็เลยเออถึงบางอ้อเลยว่าสิ่งที่ผมพูดและสันนิษฐานไว้หรือคิดไว้มันชักจะเป็นเขาจริงเข้าไปแล้วเพราะมีการเริ่มพูดคุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เลยเอามาบอกกล่าวสู่พี่น้องท่านผู้ชม อ่ะติดตามกันไปนะครับการประชุมแบบนี้ก็ไม่ถึงเป็นกบฏนะครับเพราะไม่ใช่การยึดอำนาจ <laughs> แต่เป็นว่าเป็นการประชุมของ กลุ่มแนวคิดในซีกฝ่ายค้านที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่ง กับเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร เท่านั้นเองครับ นะแต่บอกว่าโอ้ทำไมไม่แจ้งความแจ้งไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องประชาธิปไตยในเขามีสิทธิ์จะคิดได้เขามีสิทธิ์จะรวมตัวได้ แต่โดย ถ้าคำนึงถึงบ้านถึงเมืองถึงประชาชนถึงประเทศชาติถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองไม่ควรเอาสิ่งเหล่านี้มาคิดและมาทำเท่านั้นเอง นะครับแต่ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายอะไร นะไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายอะไรครับวันนี้ผมจำนงค์ ไชยมงคลครับขออนุญาตจากลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ฝากเป็นประเด็นไว้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ